สวัสดีครับพบกับผมครับอาจารย์ภู่คชสารครับวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวกันครับผ่าน YouTube Channel นะครับอาจารย์ภู่คชสาร horomaster ครับแล้วก็แฟนเพจนะครับ อาจารย์ภู่คชสาร horomaster นะครับซึ่งหลายคนนั้นนะครับยังมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการดูราศีเกิดและลัคนาราศีเกิด ซึ่งมันแตกต่างกันอย่างไรครับซึ่งในเรื่องเกี่ยวกับราศีเกิดนั้นราศีเกิดใช้วันเดือนปีเกิดเรียกว่าราศีเกิดครับแต่ส่วนลัคนาราศีเกิดนั้นใช้วันเดือนปีและมีเวลาเกิดเรียกว่าลัคนาราศีเกิดนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคำว่าลัคนาราศีนั้นจะมีความละเอียดมากกว่าคำว่าราศีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังเข้าใจว่าเอ๊ะตัวเองจะเป็นราศีเดิมอยู่นะครับถ้าคุณมีเวลาเกิดคุณต้องไปดูลัคนาราศีเกิดแต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นเป็นคนโบราณนะครับพ่อแม่นะครับนะคุณหมอนะตำแยอย่างเงี้ยนะฮะเขาไม่ได้จดนะเวลาเกิดที่แน่นอนหรือสมัยโบราณนะครับเขาไม่มีนาฬิกาอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็คงจะต้องใช้คำว่าราศีเกิดนะครับในการผูกดวงชะตาชีวิตขึ้นมาราศีเกิดเกิดจากอะไรราศีเกิดเกิดจากนะครับแสงพระอาทิตย์นะครับส่องผ่านกลุ่มดาวราศีต่างๆณช่วงวันนั้นที่คุณเกิดมาตอนประมาณหกโมงเช้านะพาดผ่านราศีอะไรนะครับเรียกว่าช่วงนั้นเป็นราศีเกิดของคุณเช่นถ้าคุณเกิดวันที่สิบหกนะครับมิถุนายนจนถึงประมาณสักวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะฮะแสงพระอาทิตย์ส่องผ่านมานะครับกลุ่มดาวราศีมิถุนคุณจึงเป็นคนราศีมิถุนแต่สมมติว่าถ้าคุณนั้นมีเวลาเกิดแล้วครับเกิดวันเดียวกันเลยนะครับแต่เกิดประมาณสักแปดโมงเช้าโลกของเราครับหมุนรอบพระอาทิตย์โลกของเรานั้นหมุนรอบตัวเองนะแสงพระอาทิตย์นะครับพาดผ่านกลุ่มดาวแตกต่างกันไปเปลี่ยนแปลงทุกๆสองชั่วโมงถ้าคุณอาจเกิดประมาณสักแปดโมงถึงเก้าโมงเช้าคุณอาจจะกลายเป็นคนลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ เห็นไหมครับว่าลัคนาราศีนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นลัคนาราศีจะมีความละเอียดมากกว่านะครับคำว่าราศีเกิดแล้วก็มีหลายท่านครับยังมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์ ราศีกับลัคนาราศีพอผูกดวงมาเสร็จปุ๊บนะผมจะดูอะไรนะถ้าราศีสิงห์ดีผมดูราศีสิงห์มิถุนไม่ดีผมไม่ดูราศีมิถุนได้ไหมอ้าวนะก็ได้นะแต่สมมุติว่าถ้าราศีถ้าราศีสิงห์ล่ะนะมันไม่ดีล่ะย้ายกลับไปดูราราศีมิถุนได้ไหมอันนี้ไม่ได้นะครับถ้าผูกดวงแล้วเป็นลัคนาราศีอะไรคุณจะต้องดูลัคนาราศีนั้นๆไปเลยนะครับไม่ต้องไปดูราศีอีกแล้วนะครับคุณจะต้องดูลัคนาราศีส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคนบางคนนะครับสอบถามมาอาจารย์เกิดช่วงพระบิณฑบาตนะเราก็ไม่รู้ว่าพระบิณฑบาตตอนขาไปหรือขากลับเวลาไม่ชัวร์นะครับนกเข้ารังนะครับ นะต้อนควายเข้าคอกนะครับตอนเลิกเรียนน่ะนะไม่รู้ว่าเลิกเรียนสมัยก่อนเลิกกี่โมงก็ไม่รู้นะนะตอนกินข้าวช่วงค่ำเจ็บท้องพอดีไปคลอดนะเดินทางอีกสองร้อยกิโลถึงโรงหมอนะผมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการบอกเวลาเกิดที่ไม่แน่นอนนะครับถ้าใครเคยบอกนะเวลาเกิดที่ไม่แน่นอนแบบนี้จงดูราศีต่อไปอย่างน้อยสุดเนี่ยมันก็มีความชัวร์ในระดับหนึ่งนะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าถ้าคุณมีเวลาเกิดเป็นนาทีเป๊ะๆแบบคนสมัยใหม่คือคุณหมอนะคลอดมาเสร็จปุ๊บหัวโผล่ปั๊บร้องแอะปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเขาจดนาทีมาปุ๊บวันเดือนปีเวลาเกิดมาเป๊ะปุ๊บเนี่ยนั่นเรียกว่าลัคนาราศีเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูลัคนาราศีแล้วอาจารย์จะดูที่ไหนอย่างไรและผมจะรู้ได้อย่างไรว่าผมเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรในเมื่อผมมีเวลาเกิดแล้วแต่ผมไม่เคยผูกดวงเลย มีโอกาสนะครับคุณลอง add ไลน์เดี๋ยวอาจารย์ผูกเรามีทีมงานผูกให้ฟรีนะครับที่ add ไลน์ต้องมี add ไลน์นะข้างหน้านะครับ horomaster นะครับเข้าไปเข้าไปที่ ไลน์ ไอ ดี นะพิมพ์ add ไลน์ Horo นะ Master H O R O M A S T E R นะครับไม่รู้นะพิมพ์ไม่เป็นด้านล่างนะของคลิปนี้นะครับจะมีลิงก์อยู่นะครับคุณสามารถที่จะกดลิงก์แล้วก็นะไปฝากวันเดือนปีและเวลาเกิดนะครับในการผูกดูซิว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับส่วนใครไม่มีเวลาเกิดนะครับก็ใช้ราศีเกิดไปตามนั้นนะครับนะแล้วก็ฝากนิดนึงก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับอย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับตรงนี้นะครับด้านบนนะครับแล้วก็อีกสิ่งสำคัญนะครับ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถที่จะ search ใน Google หรือ Face เอ่อ search ใน Facebook ได้นะครับผมพิมพ์คำว่าออ่างจุดผู้คชสารนะครับ horomaster ก็ได้นะครับก็ติดตามนะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องอ่ะข่าวสารดีๆนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการไหว้พระทำบุญนะครับเรื่องราวดีๆจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตามชมในคลิปหน้ากันครับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ